ในโอกาสที่เป็นมงคลวันขึ้นปีใหม่ของไทยหรือวันสงกรานต์นั้น วันสงกรานต์ ประเทศไทยของเราประกาศให้เป็นวันกตัญญู วันรู้คุณด้วย เพราะฉะนั้นก็ฝากท่านทั้งหลายเรื่องแรกก็คือ เราอยู่ได้เพราะผู้ที่อยู่ข้างหน้าเรา ท่านทั้งหลายที่เกิดมาก่อนเป็นคน ที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นญาติเป็นพี่เป็นน้องก็ตาม ท่านเกิดมาก่อนเรา เราเกิดมาภายหลัง บ้านเมืองถ้าไม่รู้บุญคุณถ้าไม่รู้กตัญญู ในทางพุทธศาสนาบอกว่าไม่ใช่เครื่องหมายของคนดี พันพ่อแม่พี่น้องผู้ที่มีอายุหรือบูรพาจารย์ล้วนแต่เป็นผู้มีคุณูปการต่อเรา ต่อครอบครัว ต่อพระศาสนาต่อประเทศชาติความกตัญญูกตเวทีก็รู้จักตอบแทนบุญคุณท่าน ท่านหลายท่านที่อยู่ต่างจังหวัด ก็ต้องกลับบ้านไปกราบไปไหว้ไปขอพรไปให้กำลังใจท่านส่วนที่พ่อแม่ที่เสียไปหรือญาติพี่น้องผู้ใหญ่ที่เสียไปแล้วก็ทำบุญอุทิศให้เป็นความกตัญญูแต่ความกตัญญูที่สำคัญที่สุด ในทางพุทธศาสนานั้นคือท่านประพฤติปฏิบัติดี ขอท่านทั้งหลายได้ตระหนักตั้งแต่นี้เป็นต้นไปว่าเอาละแต่ ช่วงปีที่ผ่านมานั้นหลายท่านอาจจะมีโน้นมีนี้ ความหมายว่ามีโน้นมีนี้ชีวิตบางท่านอาจจะรุ่งโรจน์โสติผลก็ขอให้รุ่งโรจน์โสติผลไปตลอดแต่หลายท่านที่ชีวิตลุ่มๆดอนๆมีปัญหามีอุปสรรค ขอให้ท่านได้รำลึกถึงสิ่งสำคัญทางพุทธศาสนาก็คือเรื่องความกตัญญูกตเวทีรู้บุญคุณท่านตอบแทนบุญคุณท่านปฏิบัติตนให้ดี ท่านก็จะกลับมามีชีวิตที่รุ่งโรจน์โสติผลอะไรที่มันเคยติดเคยขัดมันก็จะขาดจะหายไปชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองอันนี้คือวันที่เรียกว่าวันกตัญญู นอกจากนั้นแล้วในช่วงสงกรานต์ เป็นประเพณีที่คนทั่วโลก ได้มาที่เมืองไทย และก็มาเพื่อที่จะเป็นงานสนุกสนานงานรื่นเริง หรือชาวบ้านก็อาจจะมีดื่มมีอะไรไปด้วย ฝากท่านทั้งหลายว่าช่วงห้าวันสงกรานต์นี้ ที่ทางภาคราชการและทุกคน พยายามรณรงค์คือให้มีสติ มีสติก็คือ ขอให้เรามีความรอบคอบ มีความละเอียด แล้วก็นึก อะไรที่มันเป็นประโยชน์ เช่นถ้าท่านดื่มแล้ว ถ้าทางพระก็บอกว่าไม่ดื่มจะเป็นเรื่องดี แต่ถ้าท่านดื่มแล้ว สิ่งที่รัฐบาลรณรงค์ก็คืออย่าไปขับรถ อย่าออกไปตามที่ต่างๆเพราะมันไม่ใช่ทำลายตัวท่านอย่างเดียวคนอื่นที่เขาอยู่ ตามท้องถนนคนอื่นที่เขาไปทำบุญตักบาตรมาจากวัด ท่านเมา แล้วขับรถไปชนเขา ทำความเสียหายทั้งต่อครอบครัวท่านทั้งต่อตัวท่านและครอบครัวของคนอื่นด้วย โดยที่เขาบางคนเขาไปวัดมาด้วยซ้ำไปบางท่านก็ไปสรงน้ำไปไหว้พระไปสวดมนต์มา เพราะฉะนั้นให้มีสติให้ดีท่านทั้งหลายญาติโยมทุกท่าน ว่าชีวิตหนึ่งเราเกิดมายากลำบาก แสนเข็ญ แล้วเราจะมาใช้ชีวิตโดยการที่เสียคนโดยการที่ทำลายชีวิตเราทำลายครอบครัวทำลายคนอื่นๆเขาโดยที่ไม่รู้ด้วยจากการดื่ม เท่านี้หรือ ท่านก็ฝากว่าห้าวันนี้ ถ้าท่านทั้งหลายมีสติให้ดีคิดไตร่ตรองให้ถี่ถ้วน ท่านก็จะมีความสุข ออยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขไม่ต้องไปทำร้ายตัวเองทำร้ายครอบครัวและทำร้ายคนอื่น แต่ในโอกาสปีใหม่ของไทยหรือสงกรานต์นี้อาตมาอยากฝากธรรมะไว้สามข้อ เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องสติที่พูดไปแล้วว่าจะใช้ชีวิตอะไรก็ตามทีขอให้คิดให้ดีขอให้คิดให้ละเอียดขอให้คิดให้ถี่ถ้วน ว่าเรากำลังทำอะไรเราเป็นใครอย่างไงมาจากไหนเราจะทำอะไรเรามีหน้าที่การงานอะไรก็ใช้สติเป็นตัวกำกับ สองให้ใช้ปัญญา ปัญญา คือรอบรู้ คือความเป็นผู้รู้คือความเป็นผู้รู้จัก สิ่งที่มันเป็นประโยชน์มาในการดำเนินชีวิตของเรา เมื่อเรามีสติยับยั้งแล้วมีปัญญาในการที่จะรู้ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรให้เป็นประโยชน์จะทำงานอย่างไรให้ประสบความสำเร็จจะทำอย่างไรจะให้ทรัพย์สินมันเพิ่มขึ้น นอกจากมีสติแล้วก็อาศัยปัญญาเป็นตัวคิดตัวหาตัวค้น และก็ สุดท้ายขอให้ท่านได้รู้จัก ความที่เรียกว่าความ เก็บหอมรอมริบหรือว่าเรียกความมัธยัสถ์หรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้ารัชกาลที่ห้าทรงใช้คำว่าพอเพียง ถ้าเรารู้จักว่าเราเป็นใครอย่างไรเรารู้จักความพอเพียงก็จะเกิดเป็นประโยชน์ต่อท่านทั้งหลายเพราะฉะนั้นในตั้งแต่นี้ต่อไป ท่านลองใช้หลักธรรมทั้งสามข้อนี้ใช้สติคิดอ่านให้รอบคอบ สองใช้ปัญญาความรอบรู้ ในการที่ท่านทั้งหลายจะทำอะไรอย่างไรให้มีสติให้มีปัญญาเป็นตัวกำกับและก็ให้รู้จักพอเพียงให้รู้จักตัวตนของเราที่แท้จริงว่าเราเป็นใครอย่างไรเราจะทำอย่างไรในท้ายที่สุดนี้ ในการที่ได้มา พูดคุยได้มา ให้หลักธรรมกับท่านทั้งหลายในโอกาสวันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ของไทย ตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาหรือปีนี้ก็ตามทีท่านทั้งหลายที่เคยมีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัยมีอุปัตอุปัทวันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ขอสิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่พูดมานั้นมาลายหายสิ้นไปมาลายหายสิ้นไปมาลายหายสิ้นไป และตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอให้ชีวิตทุกท่านเป็นชีวิตที่ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านมีความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์โสติผลทุกท่านทุกคนตลอดกาลและนานเทอญ